สวัสดีครับเพื่อนๆครับพี่โยนะครับจาก Camera Maker เมื่อวิดีโอที่แล้วเนี่ยที่ผมแนะนำกันไปเนี่ยคือ 5 ข้อนะครับที่ทำให้เรารู้จักเกี่ยวกับการถ่ายภาพมาโครมากขึ้น เราสามารถแยกออกแล้วว่าเลนส์ปกติทั่วๆไปกับเลนส์มาโครเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับในวันนี้เนี่ยผมก็เลยเลือกเลนส์ตัวหนึ่งมาเป็นเลนส์มาโครชนิดหนึ่งนะครับในมือผมคือตัวนี้เลยครับ Laowa นะครับ100 มิล f 2.8 นะครับตัวนี้ถือเป็นเลนส์มาโครอีกตัวหนึ่งซึ่งน่าใช้มากๆ เพราะกำลังขยายของมันเนี่ยคือ 2 เท่านะครับหรือที่เรียกว่า 2 ต่อ 1 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้ตัวแบบเนี่ยขยายมากกว่า life size จริงอยู่ถึง 2 เท่าด้วยกัน สำหรับอุปกรณ์ที่ผมเอามาวันนี้นะครับนอกจากตัวเลนส์มาโครแล้วนะครับยังมีอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งที่เราจำเป็นต้องใช้ก็คือขาตั้งกล้องครับเพราะว่ามันช่วยทำให้เราสามารถโฟกัสอยู่กับแบบได้นิ่งมากๆนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราเลือกที่จะไม่ใช้แฟลชนะครับเพราะว่าเราต้องการแสงธรรมชาติดูนะครับว่าเราถ่ายมาโครกับแสงธรรมชาติเนี่ยเป็นยังไงบ้างสำหรับตัวนี้นะครับโอเคครับแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยผมอยากอธิบายไว้ก่อนนะครับคือเรื่องของตัวเลนส์มาโคร เลนส์มาโครนะครับส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นเลนส์ที่เป็น manual นะครับเพราะว่าอย่างหนึ่งเนี่ยมันทำให้เราสะดวกมากในการที่เราจะปรับหมุนหาโฟกัสด้วยตัวเราเองนะครับเพราะว่าวัตถุเนี่ยมันมีขนาดเล็กมาก และปรับหมุนหาโฟกัสได้เองครับซึ่งตัวโฟกัสของตัวนี้มันค่อนข้างที่มี long throw focus มากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันสามารถบิดหมุนหาได้ละเอียดมากๆนะครับสำหรับการโฟกัสเพราะฉะนั้นเพื่อนๆสามารถวางใจได้ในการถ่ายมาโครนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าการตั้งค่าหลักๆ basic คร่าวๆมันต่างกันยังไงครับกับการที่เราต้องใช้เลนส์ปกติถ่ายหรือเลนส์มาโครถ่ายป่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มถ่ายกันเลยแล้วกันครับเพื่อนๆ
เดี๋ยวเรามาตั้งค่ากล้องไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆ อันดับแรกเลยนะ วันนี้เนี่ยเรามาลองถ่ายมาโครกันสิ่งแรกที่เราใช้นะครับก็คือเรื่องของโหมดนะครับฟังก์ชันต่างๆ ผมเลือกที่โหมด M นะครับ ปรับให้กล้องทำงานเป็นแบบ manual นะครับ ตัวนี้เลนส์ระยะ focal length มัน 100 นะครับ ผมก็ตั้ง shutter speed อยู่ที่ 100 เหมือนกันนะครับสำหรับ ISO เนี่ยวันนี้ผมลองปรับเป็น auto นะครับ เพราะว่าสภาพแสงวันนี้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับรูรับแสงนะครับผมจะลองปรับรูรับแสงไว้กว้างสุดของเลนส์ตัวนี้คือ f 2.8 ขยับมาเป็น 5.6 และลึกสุดที่ f 22 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีผลยังไงต่อภาพนะครับ ซึ่งเพื่อนๆจะเข้าใจอย่างชัดเจนเลยว่าการปรับรูรับแสงเองตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเลือกลักษณะของภาพออกมาได้อย่างที่เราต้องการเลยนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือ เราต้องรอจังหวะนะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยในหน้างานจริงเนี่ยอย่างที่เห็นมันมีลมอยู่อย่างนี้นะครับ เราอาจจะต้องทิ้งช่วงจังหวะรอนิดนึงนะครับ
โอเคครับ ขั้นแรกนะครับ ภาพนี้เนี่ยผมปรับรูรับแสงเป็น f 2.8 นะครับ นั่นหมายความว่ามันชัดตื้นค่อนข้างมากนะครับ สังเกตได้นะครับ บริเวณไข่หอยเชอรี่เนี่ยมันจะโฟกัสอยู่ที่ลูกด้านหน้าสุดถูกไหมครับ ด้านหลังเนี่ยมันจะเริ่มเบลอไปละนะครับ จากนั้นเนี่ยผมลองปรับรูรับแสงไปที่ f 5.6 นะครับ ความชัดลึกเนี่ยมันจะชัดลึกมากขึ้นนะครับ เราจะเห็น detail ด้านหลังๆออกไปได้มากขึ้นหรือคมมากขึ้นนะครับ สุดท้ายนะเพื่อนๆก็คือ f22 นะครับปรับรูรับแสงให้แคบที่สุดนะครับหรือว่าให้ชัดลึกมากที่สุดนะครับของเลนส์ตัวนี้สังเกตไหมครับเพื่อนภาพมันจะคมตั้งแต่ด้านหน้าจนกระทั่งลึกเข้าไปนะครับเราสามารถเลือกได้นะครับนั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงบอกว่าให้เลือกโหมด M ในการถ่ายภาพเพราะว่าเราสามารถนะครับออกแบบภาพตามที่เราต้องการได้เลยขึ้นอยู่กับเราได้เลยนะครับเราสามารถปรับหมุนรูรับแสงที่ตัวเลนส์ได้เลยครับอันนี้ ถ้าเราดูการเปรียบเทียบนะครับภาพแรกเนี่ยเราจะบันทึกด้วย f 2.8 นะครับซึ่งเราจะเห็นภาพเกสรดอกไม้เนี่ยซึ่งมีความชัดตื้นค่อนข้างมากนะครับเราจะเก็บได้แค่บริเวณด้านหน้าของเกสรเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเกิดเราใช้ f 22 เนี่ยเราสามารถเก็บได้ลึกมากขึ้นนะครับซึ่งเราจะเห็นเกสรดอกไม้เนี่ยยาวไปถึงด้านหลังเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถออกแบบภาพตามที่เราต้องการได้เลยอยู่ที่ค่า f ที่เราเลือกนั่นเองครับซึ่งเหมาะมากๆสำหรับเลนส์ตัวนี้ในการใช้ถ่ายภาพมาโครเพราะว่าเราสามารถปรับทุกอย่างได้เป็นแบบแมนนวลครับ
เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆหลังจากลองถ่ายไปด้วยกันแล้วนะครับกับเลนส์มาโครตัวนี้นะครับ Laowa 100 มิล f 2.8 ที่เป็น 2x มาโครตัวนี้นะครับจริงๆมันไม่ได้ยากเลยนะครับสำหรับการถ่ายภาพมาโครเพราะว่าเพื่อนๆสามารถถ่ายได้เลยนะครับขอเพียงคุณเลือกอุปกรณ์ที่มันเหมาะสมเลนส์ที่เหมาะสมนะครับการมีแฟลชเข้ามาช่วยการมีขาตั้งกล้องเข้ามาช่วยนะครับมันก็จะทำให้ภาพมาโครเนี่ยเรามีความสมบูรณ์มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับการถ่ายภาพมาโครนะครับสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่ Camera Maker นะครับก็ Line ID นะครับ @cameramaker นะครับเพื่อนๆก็สามารถเพิ่มเพื่อนเข้ามาเลยแล้วก็สอบถามกันได้ตลอดเวลานะครับเรามีผู้เชี่ยวชาญนะครับแล้วก็ทีมงานคอยให้คำแนะนำตลอดครับ